สวัสดีครับผม วันนี้ เดี๋ยวจะพาไปตามผึ้งกันที่ เห็นไว้เมื่อวานครับผม เห็นแม่ครับ จะไปตามตาพานผลครับผม ไปบ้านพานผลกันครับผม ไปครับผม ครับผม มาตาพานผลครับ วันนี้
อันไก่ตาดีอีกแล้วครับ เห็นตัวครับ
นี่ครับแม่ผึ้ง
จากตัวผ่าน
เห็นสองน่าจะหลายกว่านี้นะ ดอกไม้ก็มีเลย
ดอกมันเดินมันไวดีไปดูนี่
อะไรนะ
มันก็มันไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เหมือนจะเป็นแปด
เนาะ ขายาวๆอ่ะ
อืม อืมไหนล่ะไปไหนล่ะ
เฮ้ยอีแม่หนึ่งไปลูก เฮ้ยเฮ้ย ไปงี้เลย
นี่เห็นแล้วนี่ อ้าว ไปทางนี้กับกอไม้มีไม่กี่กอเอง
โอ้โหมีขีดโค้งไงดูดู
เฮ้ยมันบ่มีปัญหาอะไรมันมีทางเข้าไปนู่นเนาะเองบ่เหนื่อยเดี๋ยวไม่ต้องเดินลัดนี่ก็ขับรถไปเลย
เออ ตายดีพูด
เห็นเลยนี่
เย็ดเลยเหลียว
เอาละงั้นก็ดีเลยประหยัดเวลาไปเลยไหม
ไปเลยเหลียว
ไหนๆเอาให้ชัวร์เมื่อวานนี่แค่เบียงนิดเดียวกับแม่ บางทีเบียงแค่นี้ครับผมมันก็
แต่ว่ามันบินเลียดเด้
นี่เลียด
ฟิวไปนี่แหละเนี่ยต้นขนุนเนี่ยต้นขนุนเนี่ย
ช่องนี้ ช่องไหนช่องไหนก๊อก ต้นขนุนอ๋อต้นขนุนนั่น
อ่า
โอเคโอเค ครับไม่งั้นมันเสียเวลากับผมเบี่ยงนิดนึงก็เสียเวลา ไปครับตามกันเลยทั้งนั้น นี่ยังแค่อยู่ระหว่างการเดินทางไปหาไอ้รังที่ว่าเขาว่า
<laughs>
ผ่านกำหนดการสามสิบปีหาสองวันไม่เจอแต่ผมหาเมื่อวานทั้งวัน
หาไม่เห็น อืม
ก็ไม่ถึงวันหลายชั่วโมงอยู่ก็หาไม่เจอครับผมวันนี้ก็เลยว่าจะไปซ้ำอีกตรงครับคือดูเป็นยังไงมันจะเจอไหมครับ แต่มาดูรังนี้ก่อนเนาะเป็นทางผ่านครับผม
ครับผม เอ้ามันมีแค่สองตัวนี่
ยังว่าไกลซะวะเว้ย
แต่บินต่ำเด้ นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผม ก็ มาดูที่จุดสงสัยแล้วครับผม นี่ครับต้นขนุน เดี๋ยวพันผลไปนู่นครับเดี๋ยวผมไปทางนี้ ดูละแวกนี้กันครับผม เพื่อจะเห็นเห็ดด้วย โอ้ย ครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมพันผลเห็นแล้วโอ้ ถึงมาอยู่ที่ต้นพิรอดครับผม เดี๋ยวไปดูรังกันครับผม ฮ่านี่ครับ ผู้เห็นอีกแล้วหมาหนึ่งมาวันนี้
อย่าที่หลอดนั่น
ไหนโย
เห็นไหม
โอ้นู่นนะเอ้าทิศทางมัน
อืม ตรงเลยเหรอ
หืม
ยังเจอมันตรงไหน
เออนู่นดิตัวนั้นนู่น
มันก็ถือว่าตรงอยู่ ไปดูก่อนไหมหรือว่าทำขบไปเลย
ทำขบไปเลยแล้ว
ดูจากใน
ครับผม ผ่านคนกำลังทำขบอยู่ครับผม แต่ของผมเสร็จแล้ว
อืมครบแบบ ง่ายๆอีกแล้ว จะติดไม่ติด
ง่ายง่ายยังไง
แบบ ไม่พิถีพิถัน
ผมก็เห็นพิธีพิถันมันนี่ ง่ายๆเรา แต่ <laughs> พื้นที่ตรงนี้หา ของยากครับผม มีแต่ใบมันแห้ง แล้วก็กิ่งไม้
ไม่มียาเลย
ยาไม่มีเลยครับผม
แต่มันถึงต่ำเนาะ
เนาะมันต้องอะไรมากอะไร เดี๋ยวผมขอ
ต่ำนี่ บ่กลัวไอ้ดอก
ไปเตรียมชุดก่อนให้พันผลทำครบ
เดี๋ยวจะหมัดไปเส้นนะครับ
ครับผม
ลุยกันเลยครับ เอาละครับ
วันนี้ให้
รังนี้เดี๋ยวผมจะขอปาดนิดนึงเดี๋ยวพันไก่เด้อ
ได้ได้เลยครับผม
ฝึกประสบการณ์ฝึกความกล้าครับผมครับไปอีกแป๊บนึงถึงรังครับ
ให้พันผลนำหนาบเลย
เดี๋ยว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 หมุดแล้วมั้ง หมุดฟาร์มมั้ง
หมดแล้วนี่ เราฉีดยาไปนี่เนาะ
นี่
ไปครับเดี๋ยวไปดูกันที่รังครับผม นี่ครับผม รัง เอา เราก็พร้อมจุดครบ พร้อมลุยกันเลย เดี๋ยวใส่หมวกแป๊บหนึ่งครับผม ครับผม ผมจุดครบแล้ว เดี๋ยวไปเหนือลมกันครับผม เราอยู่ใต้ลม เราต้องไปอยู่เหนือลมครับ มาผ่าน
แป๊บนึงตอนยังไม่ได้จุดเลย
ฮะ
ไม่จุดเลย ท่านไก่ชิมชุดกบก่อนผมแล้วผมยังไม่จุดเลย ติดไปดูนี่
เด้อควันผมแล้ว
ควนไปแล้วเด้วันนี้
ควันไปแล้ว
ติดติดเลย ว่าจะเปิดออกหมดเลย
จุดเลยแล้วไหมพี่พี่เนี่ย ของผมติดแล้วครับผม สู้สู้ซ่าสู้ซ่าแล้วครับผม
ผมยังไม่เปิดเลย อืม
เสียงมันเหมือนจะขู่มันจะดูไหมนะนี่
คูเลย
เดี๋ยวไป
ไป ลุย
เอาวงกัน
หนึ่งสอง
เฮ้ย ครับผมผมกันแล้ว อี แตกแล้วครับผม อุ้ยอุ้ย
โอ้ ลังเป็นไง
มันรุนหัวน้ำ อุ้ยหัวน้ำเจียมเลยพี่เอ้ย
น้ำมีอยู่โอ้ลังโอเค
ว้าวลังก็โอเคครับผม
คนละด้านเลยเรา อืมหัวหน้าก็ดีเสมอแหละช่วงนี้เนาะ
อือ โอ้ ถือว่าสวยเลยรังนี่ หัวน้ำเตรียมเลยครับผม
ผมโอเคตัดเลย
ตัดเลยครับผม ยัง
ถ่ายได้ไม่ค่อยดีนะครับ
ตัดก่อนเลย
ต้องบริหารควันดาควันไม่ค่อยติดครับผม มือหนึ่งถ่ายมือหนึ่งต้อง คอยจุดควันใหม่ครับผมครับ
งามครับผม
รังนี้แค่รังแรกครับผมเดี๋ยวเราจะไปรังต่อไปด้วยเนาะ
โอเคนะ
ไปหาครับไปหา
ไปหา เดี๋ยวคนผมก็ได้นี่มาทั้งอยู่ทั้งผม
โอเคย้อนแสงได้ทั้งนั้น
นี่
อืม
นี่ละ
ได้อยู่ครับผม
นี่แค่นอก
โอ้ควันของผมก็พึ่งมาดีตอนหลัง <laughs>
มันน้ำติดอันนี้ เนี่ย
อืมมีกิ่งขัน ไม่ต้องรีบต้องพันก่อนดีละ อืม ถึงช่วงนี้น้ำดีครับ
ชื่อว่าใช้ได้เลยน้ำเนี่ย
เข้าสู่ฤดู หาผึ้งแล้วครับผมชอบมากเลยฤดูนี้ ผึ้งอยู่ตามครับผมไม่ต้องปีนให้เหนื่อย <laughs> เป็นสไตล์ผมอยู่แล้ว <laughs> แต่หลังนี้ตอนแรกก็ว่าผมว่าจะตีจักหน่อยกันโอ้เลยจุกละฮุกเลยฟันไก่ดีกว่า ควันมาดีตอนหลังนะ ปาดยากครับ มันมีกิ่งขั้น
เป็นไง เอาลังไหม
เอาเมียกำลังกินเลยเด้
นี่ <laughs> จะเอาไว้
นึกคิวเด้ไม่ได้กินนานแล้ว
นี่ เอาไว้ก็ให้พิชาติเนาะเดี๋ยวไป
อืมเท่ากันเลยเนาะผึ้งเกาะพร้อมกันเลยเนาะ
อืมระดับเท่ากันเลย โอ้น้ำได้เลยดิ
ควันผมเริ่มถึงเปาะอันนั้นละ
ของเชียงสถาน
โอ้แต่ผ่านไก่ควันดีอยู่
หากลัง
ผ่านกลับหลังเลย
ต้องรีบต้องรีบ
ยืนเอาก็ดิ้นเลยครับ
<laughs> สำคัญเนาะกันยัง
สุดยอดเลย
นานๆป้ากับผมอย่างนี้
อืม ไป ออกครับผม
ไปครับผมออกกัน
ออกไปแล้ว <laughs> เอาละรังแรกของเราสวยครับคือกัน
ไป เนาะ
ไปกันต่อครับผม
ครับ
นี่แค่เริ่มต้นครับ
ครับผมเดี๋ยวออกไป อีกจุดๆหนึ่งเนาะ แกกินน้ำกินท่า
จุดที่เห็นไว้เห็นตัวกินดอกไม้เมื่อวาน เขาตามมาสองวันบวกบวกผมอีก วันหนึ่งเป็นสามวันแต่ยังไม่มีใครเจอเลยครับผู้ผึ้งรังนี่แสดงว่าสุดยอดอยู่เรียงดีขอให้เป็นรังใหญ่ๆเถอะ
สุดยอดอยู่ เนาะ น่าจะอยู่ต่ำผมว่า ปวดสูงนี่ เขาน่าจะเห็นแล้วนะ
ยังไงกับเซตเขาเลยแหละแต่สูงไง
อืม
เซตเองคือกันเองก็ดูจนถูกต้นไม้แล้ว
<laughs>
กลัวอยู่ในป่ามันกับกลัว
ไหนอยู่อย่างนี้แหละดูยัง ต้นที่หล่นนี่แหละ
อืม
ดูแล้ว
นี่ก็ดีนะผมตัดสินใจกวาดด้านนี้ก่อนตอนแรกว่าจะไปด้านนี้เด้ไม่งั้นโอ้โหเรา
อีกนานนี่ดอกอืม
เสียเวลาไปถึงไหนดูนี่ นี่ตัดสินใจเห็นยอดซีหลอดลืมๆไปดูด้วยนะ
นี่เดี๋ยวนี้มันอยู่ตามกับผม
อืมสูงๆต้องไปหา
ชอบอยู่แต่ต้นสิลอดเด้งต้นมะม่วง ตำๆแล้วก็
มะม่วงต้องมะม่วงต่ำเลย
เหมือนไม้ล่มใน
เออในป่ามันชอบเกินเลยไอ้พวกขอนใหม่ใหม่ลม
ในป่ามันอย่างเงี้ยครับผม อันนี้ของมันเลยแหละครับผมเอาไปครับผม กันไม่เสียเวลาครับยังเดินทางอีกไกลกัน
อืม
ประมาณอีกสามสี่โลครับผม ไปครับเดี๋ยวไป
นี่แค่แวะนี่แค่แวะ
ดู จุดที่เราเห็นตัวเมื่อวานครับผม
ต้องเจอแน่นอนวันนี้
ผมคิดว่าจะต้องเจอนะ
ไม่อยู่แล้ว
แต่ว่าทิศทางรู้แล้ว มั่นใจเนาะวันนี้
ระดับผ่านผล
หนี <laughs> ไปครับผม
มาดูจุดเดิมที่เห็นแม่มันเมื่อวานครับวันนี้แม่เยอะกว่าเดิมอีกครับผม
เออสามสี่เมตรเลย เออ เมื่อวานนี่เห็นอยู่สองเมตรครับผม
เพื่อการัน ใช่เพื่อการันตีด้วยว่าผึ้งยังอยู่ครับไม่โดนเขาตีไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะพอพานผึ้งไปเยอะกินดิ
วันนี้ ครับผม
ตีนผมกับผม
ก็อยู่สะพานผลอีกเมตรหนึ่งครับผมตรงนี้สองเมตรครับผม
อืมอีกเมียนึงข้างใน
โอ้
เอาละก็มั่นใจได้ว่าผึ้งยังอยู่ครับ
โอเค การันตีครับผมว่ายังไม่มีพานผึ้งตี
นี่ไงถ้าเขาผึ้งตีไปหมัดมาดก็ผึ้งยังหากินอยู่เหมือนเมื่อวานนี่
<laughs>
<laughs> เมื่อวานนี่ก็ตี ไหลหลังผมไปจักมีถึงชั่วโมงน่ะ ผึ้งมันก็เลยยังหากินอยู่ตามไปเห็นแต่รอยก็ขึ้นสดๆเลย
ครับผม
โอ้โหไปโดนกิ่งไม้
ว่านี่ตามแม่ที่เขาตีแล้วเนาะ
อืมโอ้ยวันนี้หลายเมียเลยพานจะรอดูทิศทางก่อนไหมล่ะ
เรา เอาไหมล่ะ แต่ว่ามั่นใจแล้วเมื่อวานนี้
นี่เมื่อวานนี่พันไก่เห็นแล้วแต่ เล็งพิษไปนิดนึงก็เลยเบี่ยงไปนิดนึงก่อน
<laughs>
ก็เลย ไม่เห็นครับผม
นี่ ทิศทางนี่เลยครับผม
ไอ้ลังนี่แหละครับผมที่ตามสามวันไม่เจอครับ
สามวันไม่เจอนี่
เซียนผึ่งสามสิบ หาผึ่งมาสามสิบปีตามสองวันหรือสาม
สองวันสามวันสองวัน
อ่าสองสามวันไม่เจอผมมาตามอีกวันหนึ่งไม่เจอวันนี้เป็นวันที่สองของผมครับ
อ่าไม่เจอ ไม่เจอครับ
มันมันจะอยู่ยังไงมันขุดดินอยู่นี่ฮึ
แต่เรามา อยู่ในรูหรือเปล่า
<laughs> ผมว่าไป
<laughs>
ผึ่งโพรงนี่
ผึ้งหลวงรูเคยเห็นไหมครับ
อ่าแต่เห็นนี่ผมจะขอหวยเลยแหละ
<laughs>
ไปครับผม
เอาครับผม ครับผม พานผลเห็นอะไรไม่รู้ครับ เรียกผมควัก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 เลย โอ้โหครบ
ไม่มีกบอะไร
เอา
วานยังไม่เห็นนะนี่ แต่มันมันเหี่ยวไปหรอ
ไม่ใช่เตะเช้าเลยนี่
ถึงว่า
เซ็ตโจรซะแล้วนี่ดูแล้วนี่
นั่นดิ ยะ ผึ้งอยู่ตรงนี้นี่มันอยู่ตรงไหนเมื่อวานเองก็มาจอดจนตรงนี้น่ะ
มีไหมน่ะ
ตรงนี้ผมก็เดินเข้าไป ตามคะแนนที่เรียกว่าเขารัวมันก็เข้าไปยังลึกเลยดิ
นี่
อืม นี่เราอยู่ทางขวา
ความอยู่ต้นอะไรเหรอ
เห็นมีต้นไม้ แต่มันเป็นระยะที่เองจะมาดูเลยเด้เนาะ แต่มันอยู่ตรงไหนผึ้งนี่ ถึงขั้นเองหาไม่เห็นคนอื่นหาเห็นแฮะ อืม
อืมสีสงสัยเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาลองหาเบาะแสดูครับว่าจะไปไหน
อืม หาเบาะแสก่อน กินเปล่าไหมพี่ พี่ตีนเปล่าไหม
ไม่รู้เอ้ยไอ้ร้อยนั่นหาเฮ็ดมั้ง
อืม นี่ร้อยใหม่ๆเลยดินี่
นี่ เออมันเขาเป็นลูกกบขานี่ว่ะ มีโต๊ะอ้ายอยู่ ข้าเดินเข้าไปไกลคันนะ
ตามเบาะแสตามเบาะแสครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับผม ร่องรอย <laughs> จะใช่หรือเปล่าครับผม เอ๊ะ ผึ้งจะอยู่ยังไงเนาะ วานผ่านผลกับเขามาแล้ว เขาก็ เดี๋ยวผมเห็นรังผมจะถ่ายดูครับผม
เอาบ้านไก่ เรายกธงขาวรอบที่สองครับผม แต่ว่านี่เห็นครบเลยยิงท่อครับผมครับผมว่าเขาตีแล้วแหละมันอาจจะอยู่ในป่ามันตรงตรงนั้นอ่ะมันจะเป็นป่ามันล่างไอ้ป่ามันทางปีแล้วมันมีเครือทูพีหลายๆน่ะ
เออแม่นเลย อืม ผมว่าคน
คนหาเห็ด
หาเห็ดแหละ
อืม
เห็น
แต่ผมก็ยังหาไม่เจออยู่ดี
อืม
เอาจากมันเถอะครับเสียเวลาเดี๋ยวไปดูรังนึงที่พานไก่เห็นไว้แต่นานแล้วจักยังอยู่ไหม
ครับ จริงครับ
ครับผมไปดูเอาเอาเอาแบบนั้นดีกว่า <laughs> ไปที่คำก่อน
<laughs> เดี๋ยวจะคำครับไปครับผม
ไป รังนี้บายบายจริงๆทางนี้ยอมทางนี้ยอม
ไปนี่เลยครับผมเส้นนี้แหละไปเลยครับผม มีรอยรถเข้ามาครับผมนี่ วันที่ผมมาหา เอ่อเฮ็ดครับผมนี่แหละต้นนี้แหละครับผม อู้รอยมอไซค์เข้ามา มาเลยครับผม ไม่เช้านี้กว่า ลุ้นกันครับผม เดี๋ยวเราก็มาฉีดยาดา แต่เขาจะเห็นแหละนะครับผมเห็นไว้หลายวันแหละ เห็นไว้เป็น เออ โอ้เป็นสองสามอาทิตย์ครับ แล้วเขามาฟันต้น โอ้ยรอยมันมา นั่นเฉยๆครับผมมันจับ ครับผมขาวๆนู่น รอยมาจับผักครับผม โอเค เอ่อเขาซอย ซ้ายมือน่ะ แต่รอยเขาเอาแล้วแต่รอย มันล่างไปแล้ว เดี๋ยวออกไป ทำยังไงไหนอู้นะ ไอ้ต้นมะข่ายังพี่ต้นมะข่าไหม เดี๋ยวพี่ผมออกไปเดี๋ยวนี้แหละ โอเค ไปครับออกไปครับผมโอ้ มันจะรังใหญ่นักหนา ไปหาพานผลครับผม
แสงตรงมาทางนี้แหละ
ครับผม ก็มาป่ายูคาอันที่ ปีกายเนาะที่เรามาตามครับ
ปีกาย
มันก็
ปีกายนี่
ผึ่งก็ยังไม่มาเลยครับผม
ปีกายนี่บินเต็มเลยเนาะ
อืมมันก็เริ่มออกแล้วครับผม
ผึ้งไม่เห็นสักตัว
ดอกก็เริ่มออกแล้วแต่วันวันวันนี้มันไม่เห็นเลย น้ำมันจะอยู่ทั้งต่ำเนาะ
อืมถึงมันกำลังไล่ก็เรียกว่าไล่ขึ้นมา
ประมาณนั้นเนี่ย อืมครับ ก็สรุป ก็ได้ รังเดียว แต่ว่าผ่านฝนไปเห็นแบบจังหวะแบบฟุกๆนี่แต่ว่า
เออเห็นแบบเร็วๆง่ายๆเลยน่ะไม่ต้องเหนื่อยเลยน่ะ
นี่แล้วครับถ้าเห็นตัวนี่ใช่เนาะเองนี่
โอ้ยอย่าว่าเด้อ
นี่ <laughs> เอา
ไอ้ลังเมื่อกี้เรา ตามสองวันเท่ๆเนาะ
เออถ้านั่นเองก็ตามได้ถ้าไม่เห็นครบก็ก่อน <laughs>
สองขบเลยนะทุกคนปานไก่ไม่เห็นเฉยๆผมเห็นสองขบเลย
โอ้ ครับผม เอาครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผม คำเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวได้เวลาไปใส่เบ็ดอีกครับเสียงว่าพานเสียนั่นนี่
เออบอกว่าน้ำลดแล้วอ่ะน้ำเหมาะที่จะปักแล้ว
โอเค ว้าว จัดครับจัด
ไป